สวัสดีครับ ผมนายนิติพงษ์เรืองหานุศักดิ์ วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องที่สถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อันดับแรกครับก็คือวัดบูรพาภิรามนะครับ เป็นวัดโบราณที่อายุร้อยปี เป็นดั่งสัญลักษณ์ประจำจังหวัดร้อยเอ็ดที่มีความโดดเด่นสามารถมองเห็นองค์พระพุทธรัตนมงคลมหามุนีหรือว่าหลวงพ่อใหญ่เนี่ย พระพุทธรูปปางประธานที่มีความสูง เจ็ด เมตรนะครับ สูงสุดในประเทศไทย แต่ไกลใต้ฐานองค์เนี่ยยังเป็นพิพิธภัณฑ์ห้องสลับปฏิบัติสาธารณกิจด้วยนะครับ ต่อไปมาอันดับที่สองครับก็คือกู่กาสิงห์นะครับ อันนี้จะเป็นโบราณสถานแบบเขมรที่มีความเก่าแก่ของจังหวัดร้อยเอ็ด มีลักษณะคล้ายสถูปหรือว่าเจดีย์เนี่ยเก่าแก่มีขนาดค่อนข้างใหญ่และได้รับการขุดแต่งและบูรณะจากหน่วยงานสำนักโบราณคดีและพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติที่ แปด อุบลราชธานี และปัจจุบันเนี่ยพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญในภาคอีสานด้วยนะครับ ต่อไปอันดับสามนะครับก็คือน้ำตกถ้ำโสดานะครับ สถานที่ท่องเที่ยวเมืองร้อยเอ็ดตั้งอยู่เขตห้ามล่าสัตว์ป่า ถ้ำผาน้ำทิพย์มีความเป็นธรรมชาติแปลกตาและไม่ซ้ำใคร สามารถเดินเดินชมได้ทั้งจากด้านหน้าและด้านใน เพราะมีบริเวณชะง้อนหินส่วนหนึ่งเว้าเข้าไปคล้ายถ้ำหลวงม่านน้ำตกภายในประดิษฐานองค์พระพุทธรูปให้ผู้คนได้แวะมากราบขอพรซึ่งเป็นความสิริมงคล บริเวณใกล้กันยังมีเจดีย์หินที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และนักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถเดินเข้าไปชมความงามบนเส้นทางสำรวจธรรมชาติ รวมถึงลงเล่นน้ำคลายร้อนเพื่อเรียกให้มีความสดชื่นกันได้ด้วยนะครับ ต่อไปเป็นอันดับที่สี่นะครับก็คือผาหมอก ผาหมอกมีมิวายนะครับ ผาหมอกมิวายนี่เป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวฮิตเลยครับในช่วงฤดูหนาว เพราะจะได้สามารถสัมผัสอากาศบริสุทธิ์ชมวิวทิวทัศน์บนยอดยอดทิวเขานะครับ และยังเห็นหมอกปกคลุมไปทั่วผืนป่าด้วย จนเป็นที่มาของชื่อที่มีเส้นทางศึกษาทางธรรมชาตินี่ให้มีคนสำหรับคนที่มีใจรักในการเดินป่าเขาได้ไปสำรวจชมความอุดมสมบูรณ์ของป่าและสัตว์ป่าอย่างใกล้ชิด ก็ขอจบการนำเสนอเท่านี้ขอบคุณครับ